มีการไฟฟ้าปลอมมาด้วยนะให้ระมัดระวังมีคนโพสต์
เอา
Facebook ค่ะบอกว่าจู่ๆก็มีพนักงานการไฟฟ้ามายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ทำทีเหมือนกับจะตัดน้ำตัดไฟตัดไฟอย่างเดียวนะไม่ตัดน้ำนะเหมือนกับจะตัดไฟเขา แกก็เลยบอกอุ้ย ทำไมต้องตัดอ่ะอ๋อนี่ไงติดค้างอยู่เนี่ยติดค้างอยู่ 3,000 กว่าบาท
อืม
อ้าวสุดท้าย นั้นไปเคลียร์ให้หน่อยเพราะว่าเขาเสนอตัวค่ะว่าสามารถแก้ไขได้ ก็เอาเงินให้เขาไปจัดการให้และสุดท้ายค่ะโอ้โหกลายเป็นได้รับยอดมาอีก2 เดือนต่อกันนะคะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปตามดูนะคะว่าคุณ Rassamee Somnak ที่แกโพสต์เนี่ย แกเป็นใครปรากฏว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานนครปฐมนะคะชื่อจริงก็คือคุณบังออนค่ะ แกเล่าให้ฟังว่าปลายเดือนมีนานะคะมีคนแต่งกายคล้ายๆกับพนักงานไฟฟ้านี่แหละมายืนอยู่เสาหน้าบ้านเนี่ยนะคะเสาไฟฟ้านะคะ ก็เลยถามว่ามาทำไม เขาก็อ้างว่าจะมาตัดไฟ โอ้ยขอไว้ก่อนเถอะนะคะช่วงนี้ก็ปิดร้านอยู่ เจ้าของร้านตัวจริงไม่อยู่ว่างั้นนะคะ แต่มีนะเงินน่ะ จะจ่ายได้ไหมเอาละสิเข้าทางเลยชายคนนี้อาสาเลยนะคะจะช่วยดำเนินการให้แกก็บอกว่ารู้สึกดีมากเลยนะคะที่เขาจะให้บริการแกอย่างเงี้ยก็เลยฝากเงินไป 3,200 บาท แล้วยอดจริงๆเนี่ย 3,156 บาท
อืม
ที่เหลืออีก44 บาทบอกว่าให้เป็นสินน้ำใจ ก็เงียบไป ปลายมีนาคม ต่อมาค่ะมีบิลแจ้งมา2 เดือนซ้อนเลย
อืม
ก็คือกุมภากับมีนา
อืม
แกก็เอ้าก็ชำระไปแล้วนี่นางวดหนึ่งทำไมมันมี2 ใบ2 งวด
อืม
เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยสอบถามไปที่พนักงานการไฟฟ้า คนที่ ปลอมเนี่ยนะคะเขาก็อ้างว่าเขาจ่ายไปแล้ว เขาจ่ายไปแล้วถามไปถามมาจ่ายไปได้ยังไงเนี่ยบิลมา2 รอบเอาเดี๋ยวผมเอาเงินมาคืนว่างั้น
อืม
เอาแล้วยังไงล่ะค่ะไปฟังคุณป้าเล่าให้ฟังนะคะ
ฉันน่ะกำลังขายของอยู่ ไอ้คนเนี้ยมาฉันก็นึกว่าไฟฟ้ามาฉันก็บอกว่าโนมมาทำอะไรลูกมาเก็บค่าไฟเหรอเปล่าป้าผมจะมาตัดหม้อเขาให้มาตัดหม้อแล้วฉันก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วเจ๊ไม่อยู่ทำยังไงเนี่ย หนุ่มจะทำยังไงก็บอกว่า ให้ผมไปจ่ายให้ก็ได้ป้าแล้วก็บอกนี่นะตามนี้นะมัน3,156เหลือ40กว่าบาทนะป้าไม่เอาหรอกกินข้าวไหมป้าจะทำข้าวให้ไม่เอาเหลือ40กว่าบาทป้ายกให้ ไปซื้อน้ำกินนะครับแล้วมันก็ยังบอกว่าป้าถ้ามีปัญหาอะไรเดือนหน้ามาผมมาเอาอีกก็ได้แล้วผมจะไปเสียให้แล้วบอก ดีเหมือนกันลูกเพราะว่าเจ๊เขาไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็ว่าอย่างนี้แล้วทีนี้พอบิลค่าไฟมา2 เดือนอย่างนี้เราก็โทรไปถามมันเนี่ยหนูไม่ได้ไปเสียค่าไฟให้ป้าเหรอการไฟฟ้ามาไอเนี่ยบิลไฟมา2 เดือนให้เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีปัญหาป้ามีปัญหาอะไรโทรหาผมได้แค่นี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วจนวันนี้เจ๊ไปเสียค่าไฟเรื่องถึงแดง
ว่าเขาไม่ได้มาจ่าย
เขาไม่ได้มาจ่าย
โอ้
มีอย่างนี้ด้วยนะแต่จริงๆแล้วการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นนครหลวงหรือว่าภูมิภาคเขาจะสลักหลังใบเสร็จไว้เสมอนะคะว่าไม่ให้จ่ายค่าไฟกับพนักงานค่ะ
เออ เออ
คือไม่ให้เอาเงินเนี่ยให้พนักงานเขาไม่มีนโยบายที่จะให้พนักงานเนี่ยรับเงินไปจ่ายให้
ครับ อืม
หรือไม่มีตัวแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาจะเขียนไว้เลยงดจ่ายเงินให้กับตัวแทนงดจ่ายเงินให้กับบุคคลอื่นใดๆก็ตาม คือท่านต้องไปจ่ายท
ครับ
ี่จุดที่เขาให้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสอะไรก็แล้วแต่นะคะธนาคารหรือไปที่สำนักงานการไฟฟ้าด้วยตัวเองนะคะหรือโอนตัดบัญชี
อืม ครับ เออ พูดง่ายๆว่าเขาไม่มีระเบียบที่จะให้พนักงานรับเงินจากชาวบ้าน
ค่ะ
ไปจดแต่ไปจดได้แต่ว่าไปรับเงินด้วยนี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และจดก็เป็น subcontract ไปเยอะแล้ว
ใช่
แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ คือเราเปิดบัญชีเอาไว้เนี่ยกับธนาคารเนี่ยฮะ ทำ mobile banking เอาไว้ให้ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันสะดวกมากไม่ต้องเดินทาง เห็นไหมฮะไอตัวขีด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 เขาเรียกอะไรนะคุณรัชนี
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดอะครับเราใช้โทรศัพท์มือถืออ่านปั๊บ
ค่ะ
เงินก็ไหลออกจากบัญชีเราปุ๊บเข้าไปที่การไฟฟ้าปั๊บมันสะดวกแต่กระเป๋าเราเบาปั๊บเลย
ใช่ จ่ายผ่าน แอป <laughs>
แต่ว่ามันง่ายเราไม่ต้องไปไหน
ค่ะจ่ายผ่านแอปนะคะ
แป๊บเดี๋ยวใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยนะ
ค่ะ